โอ้กูก็เหลียวเห็นนั่นลายผ้าลายซิ่นบ่แม่นสิดีอยู่บ่ซั่นว่าเนาะ
อืม
ดีใจบ่
จ้าดีใจอยู่ปานว่าเทวดามาโปรดว่าซั่นดอก
เนี่ย
อ่า
เป็นตาดีใจได้พูดมากกันไดเนาะ
เว้ากับพ่อตาอยู่เรือนโอ้พ่อตาเอ้ยข้อยทรงสิบ่บอดดอกเนาะตาซั่นดอกเว้ากับเลาเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้คือ100%แล้วบ่บอดละว่าติ
จ้า เฮ็ดกินนำครัวนำหยังเราก็เฮ็ดได้สะดวก
สบายแล้วบัดนี้ว่าติเฮ็ด เดี๋ยวนี้เฮ็ดได้ธรรมดาปกติสุดแนวแล้วขี่จักรยานก็ได้
จ้า จ้าขี่จักรยานก็ได้แล้ว
ว่าหันมืดเป็นน้ำเข้ามาชี้บ่ได้จักรยานแม่นบ่
ว่าหันมืดโอ้มุนครัวขี่บ่ได้ใบไม้ก็เป็นกิ่งไผกิ่งมันใบไผใบมันเนาะเดี๋ยวนี้
ครับ ในระยะกินตั้งแต่ต้นจนมาฮอดจุดนี้ มีมื้อใดบ่ที่มีอาการเจ็บปวดตาทรมานมีบ่
เอามี
มีเป็นแบบใด
มันสิเป็นปวดๆหน่วยตาเนาะ
อืม
ปวดน้ำตาไหลบัดนี้เอ๊ะเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ก็เว้ากับอั่นพ่อใหญ่อยู่เรือนเนาะพ่อตา
ส่งสีตกใจจักหน่อยอยู่มันเถอะ
จ้ะเป็นหยังคือปวดตาว่ามันสิบอดบ่ซั้นว่า
อืม
ทีนี้ต่อมากินมากินมาเรื่อยมันก็เบาขึ้นเบาขึ้นเนาะ ก็ดีมาเรื่อยๆหั้นล่ะค่ะ
อาการปวดกระจางลงจางลง
จ้ะ
เขาเจ้าเอิ้นว่าอาการขับครับอาการที่มันขับ
จ้ะ
ครับมันขับสิ่งสกปรกออกจาก
แต่ก่อนนี่
ม่านตาเฮาสายเส้นเลือดเส้นหยังเส้นน้ำตาข้างในตามันสิขับทำความสะอาดออกครับเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวนี้ก็ไหล
เดี๋ยวนี้ก็ไหล
น้ำตามันสิไหล
ครับให้มันไหลออกหลายๆโลดสิ่งสกปรก
อัน ดำนานำเขาก็เฮ็ดได้เนาะลกกาก็เฮ็ดได้เนาะเดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวนี้ไปได้หมดแล้ว
จ้ะเฮ็ดได้
ไปดำนาได้แล้ว
แสดงว่าตะกี้บ่ได้
จ้ะบ่ย่างคันแท่นาก็ย่างบ่ได้เนาะย้านตกเนาะ
ไปดำหน้าโลกาไปเลย
บ่
เดี๋ยวนี้เฮ็ดได้เบิดซุแนวแล้ว
เดี๋ยวนี้เฮ็ดได้ย่างได้
ครับ
ครับเหลียวมาทางกล้องไปเรื่อยๆครับ
ไปนำคันแท่นาก็ได้
ครับ
ไปเบิ่งตาน้ำแน่ตาเห็นหุงไหมเห็นได้
เดี๋ยวนี้เฮ็ดได้เบิดซุแนวแล้วเนาะ
ตามันอั่นก็บ่ค่อยสมบูรณ์มาแต่น้อยแล้วล่ะแต่ว่าแต่กี้มันเห็นหุ่งเนาะ
เออ
พอเราอายุหลายมานี่ล่ะที่ว่านี่ล่ะ4-5 ปีมาแล้วมันเป็นเนาะ
อ๋อครับครับ ครับผมอันบ่แม่นผมก็เริ่มเป็นหาบ่แม่นผมก็เริ่มเป็น 5 ปีบ่ได้อะตาเราเป็นมีปัญหามาตั้งแต่เกิด
บ่ ตามีปัญหามาแต่เกิดแล้วข้างหนึ่งนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้พอมากินยาตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันเบาไปนำกันก็ดีไปนำกันดีอยู่
ข้างที่มันเป็นมาแต่เกิดก็ได้
จ้ะ
โอ้ย
มันก็เบาไปนำกันแต่กี้ตามันแห้งเนาะบ่มีน้ำตาไหลจักทางเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันก็เป็นน้ำตาไหลทั้งทางนี้ทางนี้ไหลเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะสะพัดกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ เป็นแต่เราให้ 200อยู่ซั่นเนาะ เป็นแต่เรา 200% เนาะ
เอาให้เพิ่นเกิน 100 แล้วเนาะมันดีเนาะก็ให้ 200ไปเลย
อ๋อครับเกินร้อยครับ ครับกล้าบอกพี่บอกน้องไงเขาเจ้ากินโลบ่ต้องย้านว่าบ่
จ้าผู้ใดอยากกินก็ให้เพิ่นกินโลดบ่ต้องย้านเพิ่นอั่นสิมาต้มมาตั๋วดอกของเพิ่นมัน100%เกิน100พู้นล่ะค่ะ
อืม อืม เออ เออ อืมคันสิมายามฉันฮอดบ้านพี่มาถามฉันมา
จ้าก็อยากมาถามก็มาสิโทรก็โทรเบอร์โทรก็บอกไปแล้ว
เออ เออเบอร์โทรก็บอกไว้แล้ว เออครับ
ดี
ยินดีสิบอกต่อเพื่อเป็นวิทยาทาน
จ้ายินดีสิบอก จ้า
ครับผมขอบคุณหลายครับ
จ้า
ดีขึ้นหลายบ่ครับผม
จ้าดีขึ้นหลาย
แล้วก็ ปัจจุบันนี้ เห็นขึ้นมาจากเปอร์เซ็นต์แล้วครับจากที่แรกๆที่ว่าบ่เห็นหยังเลยไหมครับผม
ว่าแม่น50 70แล้วเด้อเดี๋ยวนี้ใกล้สิพอ100แล้วล่ะกินไปเรื่อยๆคือสิพออยู่
แสดงว่าเห็นสีต่างๆแล้ว
จ้าเห็นเป็นสีเสื้อสีผ้า
รถล่ามาแล่นแล่นอยู่เนาะมันนี่ก็เห็นนั่นว่าซั่น
จ้าเห็นจักรยานก็ขี่ได้เนาะ
ครับ
จากที่ขี่บ่ได้ก็ขี่ได้แล้ว
ครับ คันพี่น้องอยาก สอบถามเรื่องกินผลิตภัณฑ์เนี่ย สิติดต่อได้ ชื่อบ้านไหนเนาะครับผม
แม่ขันพิลาเรื่องศักดิ์จ้ะ
บ้าน
บ้านปงแค่
ตำบล
หมู่ 3ตำบลด่านช้างอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์เด้อครับหาอยากโทรมาติดต่อสอบถาม
อ๋อ
อาการนี่ครับผมพี่น้องอยาก
อายุถามอายุแล้วเนี่ย
ผู้มีปัญหาเรื่องสายตา
อายุนั้นไม่ลืมถามอายุ
อยากอยู่อยากกินน้ำนี่ เขาเจ้า อยากโทรมาถามนี่สิโทรมาเบอร์ใดเนาะครับผม
โทรมาเบอร์นี้เด้อค่ะ 0872267285 ค่ะ แม่ขันพิลาเรื่องศักดิ์ อายุบ่ค่ะอยากรู้จักว่าอายุก็เฒ่าเติบอยู่ละ49แล้ว
ครับผม ครับ
จ้ะ